งแฟชั่นสไตล์นะคะทุกคนวันนี้ช่วงประมาณบ่าย 3 โมง 20 นาทีนะคะ เราจะมาทำงานช่วง บ่ายๆนะคะ หลังจากที่พักดื่มกาแฟแล้วนะคะ เพราะว่า ง่วงนอนมากเลยนะคะ ตาก็เขียวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำงานกันเลยนะคะ ให้ดูการทำงานนะคะ ไม่ต้องดูหน้านะคะ ตอนนี้ ตาดำตาเขียวหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เรามาโฟกัสที่ งานดีกว่านะคะ ทุกคน สำหรับคนที่เลื่อน ผ่านเข้ามาเจอนะคะ ก็ เป็น แนวทางนะคะ อยากจะสอบถามเรื่องงานก็ แวะถามทักทายได้นะคะ ทุกคน วันนี้เราจะมาโฟกัสที่การทำงานนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะที่เลื่อน ฟีดขึ้นมาเจอนะคะ เดี๋ยวเรามาทำงานกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องป้านนะคะ อันมาเด้อมาเด้อมาซอยเฮ็ดงานนะจ๊ะ อัน ฮ้อนแหมมื้อนี้หัวฟูเลย วันนี้มาทำงานกันเลยนะคะฮ้อนฮ้อนเนาะอยู่กรุงเทพฮ้อนแห้ง เราจะมาเย็บปากกระเป๋านะคะ สวัสดีค่ะเจ้าพ่อหมงนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่แวะเข้ามาเนาะคะเนาะ เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ มาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ลงอย่างเขาก็ขึ้นจ้างลงแน่เร็วๆเอาโยนมาโยนมา200ขอ200นะคะ20 บาทว่าเอาบ่คุ้ม <laughs> เรามาเย็บปากกระเป๋ากันนะคะ ทุกคน ตรงนี้มันจะมี mark ตำแหน่งอยู่นะคะ ประมาณ7 นิ้วนะคะ ให้เราเย็บขึ้นมา สัก เส้นแก่ๆนะคะ ทุกคนนะ แล้วเราก็เย็บตาม ตำแหน่งที่เราตั้งไว้นะคะ อันนี้เรามาแนะนำการทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยว จะอ่านเม้นท์ทีหลังนะคะ ใคร อยากสอบถามเรื่องการทำงานก็เม้นท์มาได้นะคะ เราจะมาทำงานกันนะคะ เจ้าพ่อหมอคะ นะคะ น้องปาน น้องปานบอกมากินกาแฟคุ้มหิวน้ำพี่เอสเนาะมื้อเช้านี่เนี่ย กาแฟคุ้มหิวพะนะ แต่คุ้มหิวแนวใดตื่นมากก็หิวข้าวเนาะ หลังจากที่เราผ่าแล้วนะคะ เราก็เย็บทับคิ้ว ประมาณ 16นะคะ 16 มิลนะคะ เราก็จะมาล็อกปากกระเป๋านะคะ สำหรับคนสนใจเรื่องการทำงานเย็บผ้านะคะ ก็สอบถามมาได้เลยนะคะ จะมาใต้คลิปหรือว่าจะมาถามในไลฟ์ก็ได้นะคะ เรามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ เย็บได้ทุกอย่างนะคะเจ้าพ่อหมกนะคะ ไอ <laughs> โอ้ยจะเป็นยานเบาพื้นเนาะ <laughs> ผู้ใดกล้าเบาให้สวัสดีนะคะไอไหว้ย่อนะคะ อ่านหัวข้อไหมคะ วันนี้อ่านหัวข้อหรือยังคะ เอาท่านหมกว่าสันมูเจ้าแล่นตำกันเบิดมือวะ บ่ไอ อยากสอบถามเรื่องงานได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ มีอะไรจะถามไหมคะ เย็บผ้านะคะเย็บงานนะคะวันนี้นะ เหลืองานสีเดียวนะคะ ต้องรีบทำนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันขึ้นเครื่องนะคะ เพราะเรามีตั๋วนะคะ น้องปานน้องปานเนาะ มีอะไรมาสอบถามพี่เอสไหมคะถามได้ค่ะถามได้ เขาให้กิน <laughs> บ่ละเจ้าบ้านท่านหมก <laughs> ก่อยสิตักเสือสูตร ซื้อเลยค่ะ ไม่ต้องตัดหรอกค่ะเฉพาะหมวกเฉพาะค่า pattern ก็หลายพันบาทแล้วนะคะ การตัดเย็บนี่เสื้อสูทนี่มันแพงค่ะเจ้าพ่อหมวกค่ะ แต่ถ้าเราซื้อเองนี่ ราคาไม่แพงนะคะ แค่หลักพันนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราสั่งตัดนี่มันหลายพันเลยนะคะเจ้าพ่อหมวกนะคะ ไม่แนะนำนะคะ <laughs> น้องปานกินข้าวแล้วบ่จ้า <laughs> โอ้ยน้องปานคำถามดีมากเลยค่ะ <laughs> ตรง topic มากเลยนะคะ น้องปานนะคะ พี่เอสเอิญซื้อถืออยู่เด้เนาะเนียนเด้เนาะน้องปานเนาะ อันนี้ถ้าจะตัดเย็บจริงๆมันแพงนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะสำหรับการตัดเย็บนะคะ เฉพาะค่า pattern นะคะ pattern เสื้อตัวเดียวเนี่ยนะคะหลักพันแล้วโดยเฉพาะเสื้อสูทนะคะ เพราะว่า ค่า pattern มันแพงที่เขาขายราคาถูก เพราะว่าเขามีโรงงาน ทำอยู่แล้วนะคะเพราะใจแห้งแล้วเนาะบ่คืออ้ายเด้ อ้ายว่าจะงามบ่บูเพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งซี้แม่น้องปัน งามบ่บูว่าซั่นก็พอใจแห้งแล้วเนาะอันนั้นน้องย่องว่าผู้งามแหมเว้ย เป็นคืออ้ายจะงามบ่บูเพิ่นว่า สาวเอ็ดคนงามจะงามบ่บูว่าซั่น ลาวบ่บอกดอก <laughs> มันจะไม่ตรง topic เลยนะคะเนี่ยนะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะสำหรับคนจะตัดเย็บเสื้อผ้าเองอะนะคะ เพราะว่าหน้าร้านที่เขาเอาแพงเพราะว่าค่าทำ pattern แพงนะคะ ไม่ใช่ค่าตัดเย็บแพงนะคะ แต่ที่เขาขายข้างนอกนะคะ มันจะราคามันจะถูกกว่า เพราะว่าเขาทำจำนวนเยอะ เขาทำจำนวนเยอะแล้ว pattern เขาใช้อันเดียวนะคะ ราคามันก็จะถูกกว่ากันนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ คนเสียเอาสิ ถ้าทำเองไหนจะค่าผ้าไหนจะค่าช่าง แพทไหนจะค่าช่างเย็บนะคะ ตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่า3,000 ถึง 5,000เลยนะคะ เสื้อสูทนะคะ แต่ถ้าไปซื้อที่ร้านปกติก็จะประมาณ พันต้นๆนะคะ1,000 2,000ต้นๆนะคะสำหรับเสื้อสูท ที่ช่างเย็บผ้าแฟชั่นไม่ทำสูทเพราะอะไรคะเหตุผลก็มีนะคะ หนึ่งมันใช้เวลาหลายวันนะคะเงิน 2-3,000นี่มันไม่ค่อยคุ้มกับค่าแรงนะคะ เพราะว่ามันทำเป็นอาทิตย์เลยนะคะสำหรับเสื้อสูทนะคะ เพราะว่ามันมีการรอคอยแล้วต้องไปหาซื้อผ้าอีกนะคะ ถ้างานหน้าร้านเขาก็จะ ทำ pattern ราคามันก็จะค่อนข้างกระโดดนะคะ สวัสดีค่ะประควรนะคะ <laughs> สู้ราคาไหวไหมคะ เจ้าพ่อหมกคะ ต้องวัดตัวต่อตัวนะคะ เดี๋ยวได้ยินราคาแล้วมันจะตกใจนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมานะคะ มาเรียนเย็บ โอ้ยอันผู้เฒ่าก็มีแต่ผู้สอนง่ายๆก็เป็นแต่อันนั้นให้เรียนน้ำอยู่ดอกเด้เนาะ <coughs> ประควรเป็นแต่สอนบ่ล่ะเฮ้อ โอ้ยเนาะ อ้ายเจ้าย่านเขาเว้าพื้นเจ้าบ่อ้าย สำหรับสายอาชีพนะคะ สนใจการทำงานนะคะ ก็ทักทายสอบถามได้นะคะ ทำงานช่วงบ่ายนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมื่นหัวเราะอะไรคะ <laughs> เริ่มสองแสดงว่าสองคนเข้ามาไม่กดใช่ไหม ไอ้ก็เจ้าพอหมอพวกเจ้าบ่กดแมนบอเจ้าออกไปกดอยู่นี่เลย ออกไปกด <laughs> ไล่เด้อเนี่ยออกไปกดไปจ้ะ ประควรเอซี โอ้ยเพิ่นฟ้าวหลายเขามาเพิ่นก็บ่กดอัน love ให้ข่อยเด้ เออ ไล่ไปกด love ได้บัดเนี่ย <laughs> ข่อยลืม <laughs> อ้ายเจ้ากดจักเที่ย <laughs> เจ้า มีแค่สามเอง นั่นล่ะ <laughs> เมื่อนอนก็ตื่น พักกินกาแฟนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ วันนี้สอดแจ้งนะคะ เดี๋ยวงานไม่เสร็จนะ ขึ้นเครื่องไม่ทันนะคะ จะขึ้นเครื่องไม่ทันนะคะ ไปจองไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะไปขึ้นตรงไหนลงยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนนะ อันนี้เป็นการเย็บ ปากกระเป๋านะคะ ทุกคน เผื่อจะมีคนถามนะคะ แต่ไม่มีคนถาม แต่ก็อยากพูดนะคะ อยากบอกนะคะ ขอบคุณนะคะคุณหมื่นนะคะ คุณหมื่น กับป้าควรนะคะ ต้องเร่งนะคะ เพราะว่าเรามีคิวไปแหย่ไข่มดแดงนะคะ เราจะไปเกาะกระแสคนดังที่สุรินทร์นะคะ คอยดูนะคะหมื่น ฉันจะไปหัดทำกับข้าวค่ะ ฉันจะไปทำกับข้าวฉันจะไปดังไฟนะคะ จะไปดังไฟ <laughs> จะไปขึ้นเครื่องค่ะ จะไปสุวรรณภูมินะคะ จะไปขึ้นเครื่องสิไปลงใส่น้อเครื่องนี่ ไปจองที่มาแล้วนะ นี่เห็นไหมเสียงเครื่องมารับแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ยอยากหัวได้วันนี้ อ้ายขอข้าไปเบิ่งจอเห็นบ่ขอบ่เห็นคลิปเลยบัด มาร์กตำแหน่งก่อนนะคะ อันกันกระเป๋าข่อยบ่ทอกันเนี่ยผมก็สิว่าเป็นน้ำเจ้าได้บัดนี้ ทำไปนะคะทำไปก็ทักทายไปได้นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ สาวเฮียนนะคะ มัดรวมนะจ้า <laughs> สาวเฮียนคนงามคนสวย จากอ้ายเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะจ้าขอบคุณอันทุกคนเนาะจ้าเนาะขอบคุณน้องป่านเนาะค่ะที่เข้ามาก่อนเนาะค่ะเนาะเจ้าพ่อหมกเนาะค่ะ อ้ายละปะควนมือเนาะค่ะเนาะพี่อ้อมเนาะค่ะสาวเฮียนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่กระโปรงเฮียนนะคะ ขอบคุณสำหรับพี่น้องนะคะ ที่เลื่อนฟีดขึ้นมาเจอนะคะ อยากทักทายถามเรื่องงานสอบถามได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ยินดีตอบคำถามทุกคนทุกท่านนะคะ แต่ต้องให้ตรง topic นะคะ <laughs> วันนี้ทำงานนะคะ ทำงานกะบ่ายนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีกะดึกนะคะ แล้วก็จะมีซอดแจ้งนะคะ ทุกคน ใครไม่นอนไม่หลับไม่นอนก็มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะ ใครหลับใครนอนก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ตอนเย็นไม่ว่างนะคะ ไปเวียดนามค่ะ เมื่อ <laughs> ตอนเย็นไม่ว่างนะ ไปเวียดนาม เมื่อวานนี้เสียค่าเครื่องไป300,000เลย ขอบคุณนะคะ หมกหม่ำ <laughs> คุณหมกหม่ำเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะจ้า ประควรฝนตกยัง ตอนนี้ร้อนมากฮ้อนอีหลีเด้อบงเฮียแตกอีหลีเด้อฮ้อนฮ้อนนะ ร้อนมากเลยนะคะ ฮ้อนอีหลีอีหลอ ฮ้อนแห้งๆ อันน้อง <laughs> อันอีกแล้ว <laughs> น้องปานน้องปานอยู่แถวใดฮ้อนบ่น้อ ไปแล้วบ่น้อ <laughs> บอกได้เด้อจ้าเด้ออยู่หม่องใดนะคะ อากาศเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้อยู่กรุงเทพฮ้อนฮ้อนแห้งอีหลี ฮ้อนก็ใจสิขาดเนี่ย อันว่าสิเว้าพื้นอ้ายเลยลืมแม่พี่อ้อม ว่าสิเว้าพื้นแล้วไหมลืมจ่อยว่าหั่น ฮ้อน เนี่ยมันฮ้อนอีหลีมันฮ้อนแห้ง ทำงานไปก็เหงื่อไหลไปนะคะ ตอนนี้ก็หัวเริ่มฟูแล้วนะคะทำงานหัวฟูเลย <laughs> แม่นาง สาวเฮียนสาวเฮียน ไปตัดไปช่วยตัดขี้ได้ด้วย <laughs> งานสิบ่แล้ว ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ 27 28วันที่ 28คือต้องส่งงานนะ29บินนะคะ ทุกคนนะ 29นี่ วงล้อวิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นจะออกไปโดบอีกอยู่นะคะ พักรอบหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้พักรอบหนึ่งเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะพักอีกช่วงสายๆนะคะ